จากตะเวนไปที่สามพรานเรียบร้อยแล้วตอนนี้มุ่งหน้าสู่นครชัยศรีค่ะนครชัยศรีมีอะไรดีรอติดตามกับช่วงต่อไป ขับรถแล้ว เนี่ยหลวงพ่อองค์เนี้ยแต่ความจริงอ่ะนี่ตั้งแต่สมัยนะคะรัตนโกสินทร์ตอนต้นแล้วพระองค์เนี้ยเขาบอกว่าลอยน้ำมา นี่นี่นี่ที่โพสามต้น แล้วมาโผล่แถวนครชัยศรีก็เลยอัญเชิญท่านขึ้นมา
หลังจากที่เราเลี้ยวซ้ายเข้ามา ก็จะขับรถตรงเข้าไปอีกราว สามร้อย เมตร ก็จะพบกับวัดกลางบางพระ วัดเก่าแก่สมัยกรุงรัตนโกสินทร์ ประมาณปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบหก วัดได้ถูกสร้างขึ้นบริเวณที่พระพุทธปฏิมากรจมน้ำ อยู่ตรงกลางระหว่างวัดบางพระกับวัดศรีมหาโพธิ์ เดิมชื่อวัดกลางพระ แต่พอหลังจากนั้น จึงเรียกกันต่อมาว่าวัดกลางบางพระ หลังจากที่เราจอดรถเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็รีบเดินมาเพื่อที่จะสักการะหลวงพ่อสมหวัง เล่ากันว่าในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อย พม่าได้เข้าตีกรุงศรีอยุธยา ทั้งข้าราชบริพารและชาวบ้าน พระพุทธปฏิมากรและต้นศรีมหาโพธิ์ได้ถูกอพยพทางเรือ จากแม่น้ำเจ้าพระยาไปจนถึงคลองบางพระ ระหว่างทางเกิดพายุทำให้เรือล่ม พระพุทธปฏิมากรจมน้ำ ส่วนต้นศรีมหาโพธิ์ลอยไปตามน้ำ จากคลองบางพระไปจนถึงตำบลศรีมหาโพธิ์ ซึ่งเป็นพื้นที่ดอน ต้นศรีมหาโพธิ์จึงได้เติบโตณที่แห่งนี้
ขอให้เป็นเศรษฐีที่นาราชาที่ดิน
เอาละค่ะเรามาถึงวัด
และคุณ
ที่เรียกว่า
วัดกลางบางพระนะคะ ซึ่งมีหลวงพ่อสมหวังอยู่ด้านหลังต้องบอกว่าประวัติของหลวงพ่อนี่ไม่ธรรมดาเป็น พระนะคะที่อยู่ในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ตอนที่เจอเจอท่านเนี่ยลอยน้ำมาตรงนครชัยศรีแล้วก็มาขึ้นที่โพสามต้นนะคะ ก็เลยมีการอัญเชิญท่านขึ้นมา แล้วก็มีการพูดกันต่อๆกันว่าขอพรอะไรให้สมหวังเนี่ยก็จะมาที่ท่าน ก็จะมีสองเรื่องด้วยกันเรื่องความรักค่ะ ถ้าความรักให้ขอกับท่านแล้วก็บนด้วยหัวหมู แต่ถ้าเกิดเรื่องโชคลาภการงานเขาบอกว่าให้บนแล้วขอด้วยไข่ไก่ ดังนั้นสองเรื่องถ้าอยากได้ก็สองอย่างไปเลยนะคะ ตามไปดีกว่าค่ะ
ขออย่าให้
หลวงพ่อสมหวังเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยหรือสะดุ้งมาร จัดสร้างโดยพระครูสุนทรวุฒิคุณ หรือหลวงพ่อพุฒ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เมื่อสร้างเสร็จได้บรรจุมวลสารแผ่นชนวนต่างๆ และประกอบพิธีพุทธาภิเษก พร้อมกับอัญเชิญพระพุทธรูป เก้า นิ้วจำนวน เก้าสิบเก้า องค์บรรจุไว้ในองค์หลวงพ่อสมหวัง เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ผู้กราบไหว้ หลวงพ่อสมหวังสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่วัดที่ได้รับความเลื่อมใสศรัทธา เชื่อกันว่าขอสิ่งใดก็จะสมหวังดังปรารถนา
วัตถุมงคลของหลวงพ่อพุธ
หลังจากที่เราไหว้เสร็จแล้วตามจิมมาจ้า จะพาทุกทุกท่าน ไปมูเตลูนะคะ ลงณหน้าทอง ณเมตตามหานิยม
ส่วนท่านที่มีดอกไม้เตรียมแล้วผลไม้สมหวังครับทานครับน้องนำไปถวายหลวงพ่อสมหวัง ขอพรอะไรก็จะสำเร็จสมหวังครับแนะนำให้นะครับผลไม้สมหวัง
ก่อนที่เราจะไปลงนะเมตตานะคะ ทุกท่านเดินเลี้ยวขวาไปก่อนนะคะ เพื่อไปกราบสักการะพระครูสุนทรวุฒิคุณหรือว่าหลวงพ่อพุฒ ท่านมรณภาพตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง โดยสรีระของท่านไม่เน่าเปื่อย บรรจุอยู่ในโลงแก้วภายในศาลาวัด พอทุกท่านกราบหลวงพ่อพุฒเสร็จแล้ว ก็เดินย้อนกลับไปตรงทางเข้านะคะ จะเห็นว่ามีหลวงพ่อเจิมหน้าผากอยู่ ท่านก็ไปเจิมในส่วนของณเมตตามหานิยมได้ค่ะ ทำพิธีเอาภาพมาประกอบไม่ได้นะคะ เพราะท่านไม่อนุญาตค่ะ
หยิบไปด้วยครับ เอาถวายที่ดิน ครับ ข้างหน้านี่แหละตรงนี้ ข้างหน้านี่แหละ
ถือว่าวันนี้นะคะ เราเราสาวๆนะคะแบ็คพิง <laughs> มากันเรียบร้อยแล้วครบสองวัด วัดแรกก็เป็นวัดไร่แตงทองเป็นพระปู่นะคะ แล้วก็มีพญาเต่าเรือนด้วย แต่คราวนี้ก็มาที่วัดกลางบางพระก็จะมีหลวงพ่อสมหวังที่เห็นอยู่สง่าอยู่ขนาดนี้นะคะ ก็ประวัติได้เล่าให้ฟังเรียบร้อยแล้ว เวลาขอท่านเนี่ยคือความจริงอ่ะเขาขอได้หลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักซึ่งดังมากให้ขอเรื่องหัวหมูนะคะ ว่าขอบนท่าน หรือถ้าเกิดว่าเรื่องของโชคลาภเงินทองก็ขอแล้วก็ขอบนท่านเรื่องของไข่ไก่ก็ได้ด้วยเหมือนกัน แล้วที่สำคัญวัดนี้ก็หลวงพ่อเองก็ให้ พรด้านเมตตามหานิยมที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ที่ศีรษะเนี่ยก็เป็นณเมตตามหานิยมด้วย ก็ไปขอพรที่ท่านได้ เพราะว่ามีครูบาอาจารย์อยู่ข้างในค่อนข้างที่จะ เรียกได้ว่าประกราบไหว้ได้เลยนะคะ ใครมาจังหวัดนครปฐมอย่าลืมสองที่นี้นะไม่ไกลเลย เพราะว่าขับมานี่ครึ่งวันก็น่าจะได้ครบแล้วล่ะค่ะ ยังไงก็มากันเยอะๆนะ เดี๋ยวเจอกันสำหรับข่าวต่อไป เดี๋ยวจะพาว่าไปกินคาเฟ่ชิคๆแนวๆริมแม่น้ำนครชัยศรีที่ไหนดีนะคะแม่น้ำอาจจะเย็นก็ได้เนอะเพราะนี่มันจะสี่โมงเย็นแล้ว
คุณศาสตร์นะครับ ของครอบครัวซื้อที่ดินถวายหลวงพ่อสมหวัง